พลังของการขอบคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ หนังสือ The Secret บอกว่าถ้าอยากเริ่มเปลี่ยนพลังงานตัวเองแบบง่ายที่สุด ให้เริ่มจากการสำนึกรู้คุณหรือการขอบคุณค่ะ คุณต้องคิดถึงสิ่งต่างๆในชีวิตคุณ แล้วทำการขอบคุณให้ได้ ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ เริ่มจากขอบคุณสิ่งเล็กๆง่ายๆ เช่น ขอบคุณร่างกายตัวเองที่ยังแข็งแรงอยู่ ขอบคุณตาของคุณที่ยังมองเห็นคลิปนี้ ขอบคุณหูของคุณที่ยังได้ยินเสียง ขอบคุณอาหารที่ยังมีให้เรากินในทุกๆวัน ยิ่งคุณขอบคุณเรื่องเล็กๆได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ ทันทีที่คุณรู้สึกกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ย เปลี่ยนไปจากเดิม คุณก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ เพราะคุณเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วไงคะ เขาบอกว่าผู้ชายทุกคนรู้ดีว่าเมื่อคู่รักของตนแสดงความขอบคุณหรือซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้แล้ว สิ่งที่ผู้ชายจะทำต่อไปคืออะไรรู้ไหมคะ เขาก็จะยิ่งอยากทำอะไรดีๆ ให้เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะพลังของการขอบคุณ